ผมนี่ดัดไปแล้วเดี๋ยวจะมาซอยหน่อย มาดูกันนะ
อืม
ซอยให้คุณแม่คุณป้าคุณยาย
อ่า
ซอยไม่ยาก เดี๋ยวมาดูกัน
ดื้อที่บ้าน เยี่ยวไม่ออกขี้ไม่ออกหมดไปเกือบ3,000
แมวเลย
หมา
เออใช่
มันไปยืน3 วันไปยืน
ไม่ใช่มันเป็นอะไรอะ
ไม่รู้ไฟมันส่วน
อ๋อ
ใส่ยางแยงเข้าไปที่กระจู้มาแล้วนะ
อ๋อเป็นนิ่ว
แล้วก็ไอ้นี่แล้วก็เอ็กซเรย์ เออ โอ้โหว่ามันขี้ก็ไม่ออกเยี่ยวก็ไม่ออกก็สงสารมันนะ
เป็นอะไรแปลกๆใช่ไอหมาเลี้ยงอะดิ
อืมเลี้ยงอะสิ
หมาเลี้ยงมันหมาบ้านดีกว่าเลี้ยงง่าย
อืม นั่นแหละ
อันนี้เราก็จะมาซอยกันเลยนะคะ นี่จะซอยผมแห้ง
อืม
เดี๋ยวก็ไล่นิดๆไม่ต้องเยอะนะ
มันต้องเยอะหรอกที่เดๆเลยออกอะ
เอาดีๆดีๆเริ่มยาวเลยป่ะ
ไปซอย ไปซอยที่
เดี๋ยวก็จะเป็นฟาร่าสวย
อืม
เดี๋ยวก็เลี้ยงฟาร่า นั่นก็ผมน้อยคุณพี่คุณป้า
อืมผมจะหมดอยู่แล้ว
ผมจะหมดแล้วอันนี้เราก็ซอยนะยกมือเลยหน่อยๆนี่ ให้ดีดมันออก นี่คือจะเลี้ยงยาวเราก็ซอยไว้เลี้ยงฟาร่านะฮะ
เอาที่
เห็นไหมคะไม่ยากเนี่ยแค่กระตัดเนี้ยเนี่ย
เอาที่
ให้มันเท่ากันแล้วเหลี่ยมนะคะดูนะ
เอา ที่ดีๆแต่มันออกไปนะ กระเดกระโด
เห็นกับผมเยอะก็มองก็อยู่นั่นแหละ เราก็ผมน้อย
เราก็ผมน้อยเขาก็ผมเยอะนะ
อืม
อ่า
อืม
นี่เราก็ยกมือนิดๆนะมันก็จะรับกันคือมันยาวมันต้องซอยนั่นแหละเพราะว่ามันตอนนั้นเรามันดัดไว้สั้นไง
ใช่
ข้างๆเราก็นิดๆไม่ต้องเยอะ แค่นี้แหละก็จะเข้าทรงแล้ว ยกมือนิดนึงนะ ยกมือนิดนึงเพื่อนั่น สวยเลยคราวนี้เพราะมันเริ่มยาว
ใช่
เห็นไหมคะ
ไปซอย
ป้าเปิดค่อยๆก่อนเดี๋ยวมันเข้าแสงหนูโอเค
อะไรอะ
เปิดเสียงค่อยๆนิด เดี๋ยว พอมันเข้าไอ้นี่ไปแล้วเดี๋ยวมันหาว่าเรานี่อีก
ถามว่า
ไปอีกแล้ว <laughs> อ้าวอันนี้ก็ซอยอย่างนี้นะคะเห็นไหมสวยแล้วแค่จัดทรงยกซอยให้ดีๆมันหลุดแล้วเราก็ ให้มันดูสวยเข้าทรงแล้วเราก็ไอ้นี่เลี้ยงยาวกันค่ะ ซอยแห้งเราจะเห็นมากกว่านะ ลองซอยแห้งกันจะรู้ว่าง่ายมากสวยเลยป่ะ มาหาช่างสงสัยกลัวช่างมั้ง ดีๆเราก็เก็บได้หมดนี่
ผมก็อยากโสดก่อนเลย
สวยนะ ผมมาดัดไปแล้วตอนนั้นนานแล้วป้าดัดนี่แหละ
นั่นแหละเขาก็ผมก็ดีอะ
ใช่
เสียงเดียว
ตอนนั้นดัดยังสั้นๆอยู่ไง
เสียงเดียวแล้วมันงอกกันนั่นแหละ
งอกสวยสิ
อ่า
โอ้นี่เข้าทรงพอดีเลยอันนี้เราก็นี่อย่างนี้ใช่ไหม
อ่า อ่า
เห็นว่าสวยแล้ว
อืม
เห็นไหมสวยแล้วไม่ต้องอันนี้มันเป็นคลื่นของเขา
เลอ
เขาว่าเรียกว่าไม่ได้นี่
อืม
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเห็นไหมสวยเลย นี่เราก็จะไปเลี้ยงเป็นฟาร่ากันแล้ว ทีพอดีดหน่อยเราก็มาซอย เห็นคะไม่ยากเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ จะเอาทรงไหน คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวก่อน สวยงามแล้วเอานี้ก่อน ไม่ต้องเราไปมองตรงนั้นไม่ได้
นี่นะ อืม
เราไปมองนี้มันก็จะเห็นนี่ถ้าเรามองนี้โอเค
อืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะทุกคนที่ติดตาม หัว